อันเนี้ยพี่ออยบอกเลยนะว่าสำคัญที่สุดที่สุดที่สุด ที่พี่ออยอัดคลิปมาทั้งหมดนี้เพื่อ สิ่งนี้สิ่งที่พูดมาที่น้องพยายามตั้งใจทำมา หรือนอกเหนือจากคลิปนี้น้องมีเทคนิคอื่นๆ เทคนิคนั้นจะสูญหายไปหมดถ้าน้องไม่ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพี่ออยอีกแล้วนะคะ ขอต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง YouTube ของพี่ออยค่ะ วันนี้พี่ออยก็มี topic นะคะ มีหัวข้อดีๆมาฝากน้องๆกันอีกแล้วนะคะ เป็นเทคนิคค่ะเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งยังไงได้ด้วยตัวเองมาฝากน้องๆกันค่ะ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในยุคนี้แล้วนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องภาษาอังกฤษมันสำคัญมานานมากๆแล้วนะ อย่างพี่ออยเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ตอนที่พี่ออยยังเป็นเด็กมากๆเลยอะ่ะ พี่ออยว่าตอนนั้นน่าจะอยู่อนุบาลเลยด้วยซ้ำนะคะ ก็คุณพ่อค่ะเขาก็เห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษมาตั้งแต่สมัยนั้นเลย ย้อนกลับไปตอนนี้ สามสิบ กว่าแล้วก็โอ้โห สามสิบกว่าปีแล้วเนาะทีเนี้ยพี่ออยเองเนี่ยต้องเกริ่นก่อนว่าไม่เคยไปเรียนเมืองนอก ไม่เคยไปเรียนที่ไหนที่มันไฮโซหรูหราอะไรเลยไม่เคยนะคะ ก็คือรวมๆแล้วเป็นการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองมากกว่า อย่างตอนเด็กๆเนี่ยเอออย่างคุณพ่อเนี่ยเขาก็จะซื้อพวกพวกสื่อการสอนมาค่ะ เช่นตอนนั้นโหย้อนกลับไปย้อนกลับไปก็จะเป็นพวกเทปคาสเซ็ตต่างๆเนาะที่แบบ น้องจะรู้จักคำนี้ไหมพวกเทปคาสเซ็ตที่แบบเป็นเป็นเทปแล้วก็ใส่เข้าไปในวิทยุอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้เราฟังพวกบทสนทนาหรืออะไรประมาณนี้นะคะ รวมถึงว่าตอนที่มันเริ่มมีช่องเคเบิลทีวีมาอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเขาก็แบบไปติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่ให้พี่ออยเนี่ยได้ดูหนังเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยพี่ออยก็ค่อนข้างที่จะคุ้นชินค่ะกับการที่จะดูหนังฟังเพลงเป็นภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆเลย คืออันเนี้ยเป็นความชอบส่วนตัวที่มันเหมือนแบบว่าโดนหล่อหลอมโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามาพูดเกริ่นอย่างนี้แล้วเนี่ยพอเราโตมาแล้วเนี่ยเราจะเรียนไม่ได้นะ ทุกคนอ่ะเรียนภาษาอังกฤษได้ด้วยตัวเองแล้วก็เก่งได้ด้วยตัวเองได้เลย โดยเฉพาะในยุคนี้เนี่ยมีช่อง YouTube มีอะไรให้เราแบบเป็นสื่อการเรียนมากมาย แต่พี่ออยเชื่อว่ามันขึ้นอยู่ความขยันของแต่ละคน ทีนี้วันนี้พี่ออยก็จะมา แนะนำค่ะเป็น tips and trick เนาะเป็นวิธีเรียนภาษาอังกฤษที่พี่ออยอ่ะใช้กับตัวเองนะคะพี่ออยก็พยายามพัฒนาตัวเองตลอดมาเรื่อยๆจน จนได้เป็นเทคนิคที่ตัวเองใช้เองนี่แหละ แล้วก็จะมาแบ่งปันกันนะคะในคลิปนี้ค่ะ เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยกดติดตามกันอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ให้พี่ออยด้วยนะ เดี๋ยวพี่ออยจะมีคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ มาเข้าสู่เทคนิคกันดีกว่า เทคนิคแรกก่อนละกันนะคะ เป็นในเรื่องของการเปิดใจนั่นเองเนาะ การเปิดใจเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะว่า เวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องเปิดใจ อืมเราต้องเปิดใจคืออะไร เราต้องหาแรงจูงใจ หาสาเหตุว่าเราจะทำมันไปทำไม แล้วเราทำแล้วเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์อะไรกลับมาบ้าง แล้วทำไมเราต้องรักในสิ่งสิ่งนี้ พี่ออยเชื่อว่าพี่ออยเปิดประเด็นนี้เป็นเรื่องของทัศนคติก่อนสำคัญมากๆยิ่งกว่าการนั่ง แล้วก็เลคเชอร์แล้วก็นั่งเรียนอะไรอย่างนี้อีก คือถ้าเกิดคนมันไม่เปิดใจไม่มี passion ในการทำหรือว่าไม่ได้บิวให้ตัวเองรักในสิ่งสิ่งนั้นก่อนเนี่ย มันก็จะทำให้เราอะทำสิ่งนั้นได้ไม่ดีแล้วมันฝืนๆนึกออกปะแล้วเราจะไม่อยากทำสุดท้ายเราก็จะล้มเลิกล้มเลิกแบบไม่มีเหตุผลแล้วเราก็จะแบบเออไม่เอาแล้วเราไม่อยากทำแล้ว อย่างพี่ออยเนี่ยคือถ้าไม่ยกตัวอย่างเรื่องภาษาอังกฤษ เอาเป็นเรื่องง่ายๆเลยละกันนะว่าเออเปรียบเทียบกันละกัน อย่างตอนที่พี่ออยเรียนแบบภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยคือพี่ออยก็ไม่ได้ชอบมากแต่มันก็ไม่ได้มีแบบสาขาอะไรให้พี่ออยเลือกตอนอยู่มปลาย พี่ก็เลือกแบบภาษาฝรั่งเศสไปงั้นๆแหละ เพราะว่าคือเราเป็นคนชอบภาษาแต่ว่าเราไม่ได้ชอบภาษานี้หรอก พอเราแบบเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย คือกลายเป็นว่าการเรียนภาษาฝรั่งเศสของพี่ออยอ่ะ มันไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร ไม่อินกับมันคือหลายๆอย่างอ่ะ มันมันไม่ได้แบบมีแรงจูงใจอะไรมากมายทำให้พี่ออยแบบรู้สึกแบบพี่ออยอยากจะเรียนมากนะ ถ้าสมมติมาเปรียบเทียบกันในปัจจุบันเนี้ย พอเราโตขึ้นใช่ไหมเรามีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นใช่ไหม อย่างเอ่ออย่างในเรื่องง่ายๆค่ะ ใกล้ตัวพี่ออยเลยละกัน การทำ YouTube หรืออะไรก็ตามที่พี่ออยทำมาการทำเพจ ถามว่าพี่ออยเป็นคนเทคโนโลยีจ๋าหรืออย่างไร ไม่เลย รู้สึกว่าหัวตัวเองมันไม่ได้ไปในเรื่องสิ่งสิ่งนี้ ต้องมาเรียน marketing เรียนอะไรนู่นนี่นั่น เพราะเราทำเพจเราจะทำอาชีพใช่ไหม นั่นแหละ แต่นี้ทั้งนั้นพี่ออยก็เริ่มเปิดใจนะ เนี่ยฟังเรื่องเทคนิคต่างๆ เรื่อง marketing หรือเรื่องการทำคอนเทนต์หรือเรื่องการตัดต่อหรืออะไรเงี้ย คือพี่ออยบังคับตัวเองแบบอย่างมาก พี่ออยจำได้เลยว่าวันแรกที่พี่ออยเริ่มตัดต่อวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะ พี่จะใช้เวลาสามวันนะต่อหนึ่งคลิปที่แบบยังทำไม่เป็นเลยอะ่ะ คือมันแบบทั้งเหนื่อยทั้งล้าทั้งท้อมากๆเลย แต่พี่ออยมีเป้าหมายชัดเจนว่าฉันจะทำอะไรต่อ แล้วเราจะสามารถที่จะยืดหยุ่นให้กับตัวเองให้รักมันได้ยังไงอืม เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ที่พี่ออยทำแล้วแล้วสำเร็จมาเรื่อยๆเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่ออยต้องตั้งทัศนคติของตัวเองให้ชัดเจนก่อน พูดยาวแต่ว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ ข้อสองนะคะ ภาษาอังกฤษแน่นอนค่ะ มันเริ่มมาจากฟังพูดอ่านเขียน ข้อสองของพี่ออยก็จะเป็นเรื่องของการฟัง ถ้าเราอยากเรียนให้เก่งนะ เริ่มจากการฟังก่อนเป็นเพราะว่าเอออย่างเราเนี่ยเป็นเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยค่ะ เกิดมาใช่ไหมคะ มันเกิดมาแล้วเราทำอะไรก่อนน่ะ เราพูดไม่ได้นึกออกปะเราเราอ่านไม่ออกเราเขียนไม่ได้ แต่เราเริ่มจากการฟังก่อนเลยเป็นอันดับแรก ก็ฟังว่าแบบเอ๊ะ คุณพ่อคุณแม่พูดอะไรนู่นนี่นั่น แล้วเราก็ถึงเริ่มที่จะมีกระบวนการแบบซึมซับเข้าไปแล้วก็เริ่มที่จะขยับปากแล้วก็พูดเป็นการเรียนแบบเรียนเสียงอะไรก็ว่ากันไป คือพี่ก็ไม่ได้เหมือนเป็นทฤษฎีจ๋านะ แต่เอาเป็นว่าคือเคยฟังมาแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น เอาง่ายๆเลยนะ คือเริ่มจากการดูหนัง หนังภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ฟังเพลงภาษาอังกฤษด้วย นั่นคือเราเริ่มจากการฟังก่อนให้มันคุ้นหูคุ้นชินก่อนว่า เออ นี่เรากำลังจะเรียนนะ คือพี่ออยอะเป็นคนที่แบบจริงๆชอบดูหนังเกาหลีนะ คือพี่มีความรู้สึกว่าพี่ฟังไปเรื่อยๆอ่ะ พี่ซึมซับภาษาเกาหลีมาได้ส่วนหนึ่ง ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูบ่อยไง คือเราก็เริ่มซึมมา เราก็เริ่มจับได้ว่า เฮ้ย คำนี้มันแปลว่าอะไร เฮ้ย พี่จะบอกเลยว่าการฟังเนี่ยมัน มันคือแบบดีมากๆเลยในช่วงแรก แล้วโดยเฉพาะฟังอะไรที่เราชอบเราอิน ตอนแรกถ้าใครยังรู้สึกว่าเออฉันไม่แน่ใจเธอฉันยังไม่รักมันให้ดูซับไตเติลค่ะ เป็นภาษาไทยก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยมาเปลี่ยนเป็นดูภาษาอังกฤษ เทคนิคที่ทำให้เราเรียนได้เก่งเร็วที่สุดก็คือเราดูซับภาษาอังกฤษนะ อย่าไปดูซับไทย เพราะว่าซับภาษาอังกฤษเราจะทำให้มันจะทำให้เราเห็นโครงสร้างภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมายเราทำให้เห็นคำศัพท์รวมถึงเราฟังเพลง อย่าได้แต่ฟังอย่างเดียว ถ้าอะไรที่มันเพราะมันอินดูมิวสิกวิดีโอแล้วมันใช่ เราก็ลองไปปริ้นเนื้อเพลงมาแล้วมาดูว่าเฮ้ย มันแปลว่าอะไรวะอะไรเงี้ย เออ อันเนี้ยคือแบบดีมากเลยนะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะ พี่ออยเสริมให้นิดนึงนะในเรื่องของการฟัง ก็คืออย่าไปฟังอะไรที่มันยาก อย่างที่ดูนะ สำเนียงที่พี่ออยว่ามันง่ายที่สุดคือเป็นอเมริกันนะสำหรับพี่ออยนะ แต่บางคนอ่ะอาจจะชอบ British ก็ได้ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าฝึกแรกๆ ให้ฟังอะไรที่เป็นสำเนียงอเมริกันก่อน เพราะว่ามันง่ายมาก แล้วเราอยากจะเรียนแบบการพูดเป็นแบบ British หรืออะไรอันเนี้ยก็คือค่อยว่ากันอีกที ส่วนข้อสามนะคะเป็นในเรื่องของการพูดนั่นเอง พอเราฟังได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะ พี่ออยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปล่งเสียงออกมาเนอะลองพูดตาม ให้เราจับทางได้อะค่ะว่าแบบเออเวลาพูดมันมีเสียงสูงเสียงต่ำนู่นนี่ เอ้ยมันจะต้องพูดยังไงประโยคนี้ควรจะยังไงดี อย่างสระของเราแบบกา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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ คือเรามีแบบ แบบเป็นแบบเป็นผันวรรณยุกต์อะที่คนต่างชาติเพื่อนพี่ออยอะเขาเรียนกันอะเขายังต้องพยายามแบบพูดแล้วก็เปล่งเสียงออกมาเวลาเขาฟังละครหรือเขาอะไรคือเรียนแบบเรียนเสียงคือมันต้องพูดออกมาแล้วก็เวลามาเจอพี่ออยอย่างเงี้ยเขาพยายามพูดภาษาไทยด้วยคือมันเป็นการฝึกนะคะออกมาไม่ใช่พูดในใจถ้าเป็นชีวิตประจำวันไปเจอต่างชาติมีต่างชาติอยู่ในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าเขินอายที่จะเข้าไปพูดกับเขาเนาะขอให้ฝึกพูดให้ได้เยอะๆค่ะส่วนข้อสี่แล้วนะคะเป็นในเรื่องของการอ่านนั่นเองว่าตอนแรกๆเนี่ยสำหรับคนที่เขาฝึกอะนะอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินนะแต่พอเราฟังเราพูดอะไรอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มมาถึงบริบทที่แบบเราต้องอ่านควบคู่ไปด้วยเพื่อทำให้เราแบบว่าเออมีคลังศัพท์มากขึ้นทำให้เราแบบได้รู้โครงสร้างประโยค structure ต่างๆมากขึ้นอ่านจากง่ายๆอะค่ะจากง่ายๆกันก็ได้ที่พี่แนะนำนะคนที่เพิ่งเริ่มเลยเนี่ยถ้าไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์อาจจะอ่านเป็นนิตยสารอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบ gossip ดาราที่แบบสมมติใครชอบอะไรอย่างเงี้ยเออหรือไม่ก็แบบเฮ้ยหนังสือนิทานเด็กเออช่วยได้เยอะหนังสือนิทานเด็กเพราะว่าหนังสือนิทานเด็กอ่ะมันจะรวมคำศัพท์แบบที่เป็น beginners อ่ะเขาจะเป็นคำศัพท์ที่แบบเริ่มแรกเลยที่แบบทุกคนต้องรู้อ่ะเออมันจะยังไม่ได้ยากเกินไปเพราะงั้นเนี่ยเราเริ่มจากพวกนี้ก่อนก็ได้เนาะค่อยเป็นค่อยไปต่อไปค่ะเป็นในเรื่องของการเขียน การเขียนก็จะเป็นข้อ ห้า ระหว่างที่น้องกำลังเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยไปเรื่อยๆเนาะเทคนิคนู่นนี่นะ พี่เชื่อว่าตอนนี้น้องๆน่าจะต้องมีการใส่ grammar เข้ามาบ้างได้แล้ว grammar ภาษาอังกฤษมันก็นึกออกปะมันก็มี tense ที่แบบเป็น tense ที่เราใช้กันบ่อยๆอยู่ไม่แค่ไม่กี่ tense เท่านั้นเองนะคะเราเริ่มเรียน basic ง่ายๆแล้วเราก็เริ่มแบบมาเขียนลองเขียนดูง่ายๆดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราอาจจะฝึกเขียนไดอารี่ในชีวิตประจำวันฝึกเขียนเล่าเรื่องง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือฝึกเขียนเป็น basic ไปก่อนแล้วก็ระหว่างที่เราเรียน grammar เราเก่งขึ้นเพราะว่าพี่เชื่อว่าการที่เราแบบดูทีวีเยอะเอ่อการที่เราดูทีวีดูหนังเยอะๆการที่เราฟังเพลงเยอะๆมันจะซึมซับไปเองแล้วมันจะทำให้เราอะแล้วประกอบกับว่าเราเรียนไวยากรณ์ไปด้วยอ่ะมันก็ทำให้เราเริ่มเขียนออกมาได้แล้วนะคะทีนี้ค่ะพอเราฟังพูดอ่านเขียนจบไปเรียบร้อยแล้วค่ะจริงๆคิดว่าสำคัญมากๆเลยคือเรื่องข้อหกข้อหกอ่ะจะเป็นการที่พี่อ่ะใส่ทัศนคติลงไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเป็นคนที่กล้า เออเราต้องเป็นคนที่กล้าเพราะว่าการที่เรากล้าแบบเนี้ยมันไม่ใช่การกล้าแบบเป็นการกล้าทำในสิ่งไม่ดีเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเราคือกล้าพูดกล้านำมาใช้และไม่ต้องกลัวผิดถูกเหตุผลเพราะว่าอะไรตอนนี้พูดภาษาไทยอยู่ พูดผิดพูดถูกเลยนะขนาดนั่งหน้ากล้องตัดวิดีโอเนี่ยพูดผิดผิดถูกถูกเนี่ยตัดทิ้งตัดทิ้งเนี่ยบางทีก็แบบเออเอาใหม่อะไรเงี้ยตั้งหลายรอบ แล้วทำไมล่ะเราเป็น native ไทยไม่ใช่หรอทำไมพูดผิดพูดถูกอ่ะอ้าวมันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของภาษานึกออกปะบางคนพูดผิดถูกบางคนพูดไม่รู้เรื่องคือเยอะแยะมากมายแต่ทำไมรู้ปะ เรายังเข้าใจซึ่งกันและกันเออในภาษาของเราแล้วทำไมเราพูดภาษาอังกฤษ
Yes.
คนอื่นที่เขาเป็นเจ้าของภาษาเขาจะไม่เข้าใจเขาจะพยายามเข้าใจเราเราอย่าไปคิดว่าเขาจะแบบด่าเราเยาะเย้ยเย้ยหยันเราไม่ใช่เราเป็นเจ้าของภาษาบางคนอะมาพูดภาษาไทยใส่เราเรายังรู้สึกเลยว่าเรายังอยากช่วยเขาเรายัง happy ยังแบบหุ้ยขอบคุณนะที่มาเรียนภาษาไทยดีจังเลย you ชอบภาษาฉันหรออะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆอันนี้คือจากประสบการณ์ตรงเลยว่าพี่มีเพื่อนต่างชาติเยอะเพราะงั้นพี่ถึงได้บอกว่าเฮ้ยเราต้องกล้าพูดกล้าใช้ผิดถูกไม่เป็นไรผิดถูกคือครูกล้าพูดแล้วก็กล้าใช้ไม่ต้องไปมองว่าคนอื่นเขาคิดกับเรายังไงเราบางทีไม่มีคนพูดด้วยก็ฝึกพูดกับตัวเองเปล่งเสียงอัดคลิปวิดีโออะไรก็ได้ค่ะฝึกไปเถอะมันไม่มีอะไรเสียหายยิ่งเราฝึกเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นในทุกๆวันนั่นเองค่ะส่วนข้อสุดท้ายอันเนี้ยพี่ออยบอกเลยนะว่าสำคัญที่สุดที่สุดที่สุดที่พี่ออยอัดคลิปมาทั้งหมดนี้เพื่อ สิ่งนี้ในข้อเจ็ดสุดท้ายแล้วถ้าสิ่งที่พี่พูดมานั้นน้องเนี่ย ทำแค่แบบเดือนละครั้งอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละสองครั้ง สิ่งที่พูดมาที่น้องพยายามตั้งใจทำมาหรือนอกเหนือจากคลิปนี้น้องมีเทคนิคอื่นๆ เทคนิคนั้นจะสูญหายไปหมดถ้าน้องไม่ทำซ้ำค่ะว่าตอนพี่ อยู่อเมริกาใช่ไหมคะพี่ก็ไปเรียนฟรีภาษาอังกฤษฟรีที่โบสถ์ คุณครูที่สอนนะ ที่เป็นอเมริกันแท้ๆล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการทำซ้ำพูดซ้ำๆฟังซ้ำๆอ่านซ้ำๆเขียนซ้ำๆมันขึ้นอยู่กับว่าเราทำซ้ำหรือเปล่าเออการทำซ้ำสำหรับพี่ออยก็คือการทำให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คือสำหรับพี่ออยนะทุกวันเออถ้าเป็นการแบบอยากพูดเก่งน้องก็ต้องพูดทุกวันอะคือมันจำเป็นในช่วงแรกๆที่จะต้องทุกวันทุกวันทุกวันทำซ้ำมันเป็นเหมือนการแบบ การการที่ย้ำย้ำย้ำลงไปอะค่ะว่าเฮ้ยคำเนี้ยเคยพูดผิดแล้วว่าไม่พูดแล้วพอเราพูดถูกต้องแล้วเราทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำอยู่อย่างนั้นเราจะจำในสิ่งที่เราพูดถูกต้องเราจะไม่จำในสิ่งที่เราผิดแล้วดิหรือว่าการที่เราออกเสียง
Yes.
เราทำซ้ำครั้งแรกเราออกเสียงไม่ perfect เลย ครั้งที่สองยังครั้งที่สามยังสี่ยังห้ายังแต่พอน้องทำซ้ำไปเรื่อยๆอะค่ะได้มีโอกาสพูดไปเรื่อยๆน้องจะเริ่มออกเสียงได้ถูกต้องเออมันจะเป็นธรรมชาตินะน้องอัตโนมัติอะมันเหมือนแบบเป็นกลไกอัตโนมัตินึกออกปะอันนี้พี่พูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นทุกวันนี้ก็ยังพัฒนาตัวเองอยู่ไม่ได้ว่าตัวเองเก่ง แต่ว่าจะบอกว่าเก่งขึ้นคือหมายถึงว่าเราพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นมันเกิดจากการทำซ้ำเรื่องพวกนี้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ค่ะพี่ออยฝากไว้เป็นสิ่งที่พี่ออยทำจริงอะไรจริงนะคะแล้วก็บวกกับการที่ว่าทำบ่อยๆทำเป็นประจำอย่าไปทิ้งมันเพราะถ้าทิ้งมันการเรียนของเราจะไม่เกิดประสิทธิภาพไม่เกิดประสิทธิผลอะไรเลยและที่สำคัญค่ะน้องๆค่ะอย่าไปท่องจำนะคะพยายามใช้ความเข้าใจในการเรียนให้ได้มากที่สุดท่องจำบางทีเราเราท่องเราก็จะจำไปสอบมากกว่าเนาะแต่ว่าถ้าใช้ในชีวิตประจำวันเราเราเราไม่ไม่ไม่นี่หรอกมัวแต่แบบมานั่งคิดเมื่อกี้ท่องว่าอะไรวะอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะอันนี้มันไม่ได้เกิดจากความเข้าใจเพราะภาษาทุกภาษามันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการดิ้นได้ภาษาไทยยังมีคำออกมาใหม่ๆตลอดเวลาเลยลองดูนะคะกับเทคนิคของพี่ออยแบบง่ายๆนะคะไปเรียนภาษาอังกฤษให้ได้ผลจริงนะแล้วลองมาคุยกันว่าสิ่งที่พี่ออยพูดมันเป็นได้จริงไหมแล้วพี่ออยก็ย้ำในเรื่องของทัศนคติต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้พี่ออยก็ฝากเอาไว้ละกันให้ทุกคนโชคดีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ละกันเราจะได้เรียนภาษาอังกฤษกันเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพัฒนาตัวเองแล้วก็มีงานดีๆเข้ามานั่นเองค่ะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่ออยต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามพี่ออยไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ